ในช่วงเวลาดีๆในสิ่งที่เรามีกัน จะยังบันทึกไว้ในโลกของทุกวันที่ยังคงชัดเจนในใจ คุณที่คอยประคอง ที่ยังกอดฉันไว้ ที่กุมมือฉันเดินไป ในหัวใจของเธอ ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี ยังมีภาพเธอในทุกวินาที นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนและจนวันนี้ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มีอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่เคียงข้างกัน อยู่ในชีวิตเธอ ฉันมีความรักเหลือเกิน ที่ยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ เพียงแค่คำลำอยากให้เธอได้ฟัง ให้เธอได้รู้เช่นกัน ว่าฉันน่ารักเธอ ในทุกเรื่องราวไม่ว่าร้ายหรือดี ยังมีภาพเธอในทุกวินาที นานเท่าไรไม่เคยลบเลือนและจนวันนี้ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มีอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย แม่ฟังอยู่นะ ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ ความงดงามที่มีอยู่ตรงนี้ ยังอยู่กับฉันเหมือนเคย ได้อยู่เคียงข้างกัน อยู่ในชีวิตเธอฉันมีความหมายเหลือเกินเธอยังเป็นความสวยงามของฉันเสมอ แม่ท่อนสุดท้ายแล้วนะ ถ้าเธอเป็นความสวยงามของฉัน เสมอ เพลงนี้หนูร้องให้แม่นะ แม่ฟังทั้งคืนได้เลยนะคะ เพลงนี้เป็นเพลงโปรดคุณแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับและในวาระสุดท้ายนี้เพื่อเป็นการไว้อาลัยต่อการจากไป ของคุณแม่งามทิพย์ ฉัตรบริรักษ์ กระผมจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้โปรดลุกขึ้นยืนสำรวมจิตไว้อาลัยเป็นวาระสุดท้ายขอเรียนเชิญครับ